ไตรปิฎกธรรมทางสายกลาง ในเช้าของวันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ณ แดนธรรมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดภูเก็ต ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าพระพุทธเจ้า ขอกราบนอบน้อม เข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา ในวันนี้ ลูกได้เดินทาง จาริก อัญเชิญดวงพระกรรมฐาน แผ่เมตตามายังทางภาคใต้ ตามรหัสงาน และพุทธพิธีที่พระพุทธองค์ทรงเมตตา ให้ลูกดำเนินมาตามขั้นตามตอน ในแต่ละที่แต่ละจุดจนครบ จนมาถึงสถานที่แห่งนี้ เขาหน้าเกิด องค์พระใหญ่ พระพุทธมิ่งมงคล ลูกตั้งใจจะน้อมดวงพระกรรมฐาน น้อมถวายบูชา แด่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ในที่นี้ คือทางทิศใต้ของประเทศไทย เพื่อให้ก่อเกิดความสุขความเจริญรุ่งเรือง แก่ประเทศชาติบ้านเมือง และชาวพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ขอให้โลกใบนี้เจริญไปด้วยการเผยแผ่ธรรมของพระพุทธองค์ ปฏิบัติธรรมของพุทธองค์ และสำเร็จธรรมตามพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ และในวันนี้ก็เป็นวันออกพรรษา ลูกจึงจะขอกราบนอบน้อม ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงพุทธโอวาท ให้ลูกได้ฟัง เนื่องในโอกาส ที่มีสิ่งดีๆ สิ่งที่สำคัญ ก่อเกิดขึ้นหลายสิ่ง หลายประการในวันนี้ พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรมเอ่ย ก็ดีแล้วล่ะลูก ที่ลูกได้ดำเนินตามรหัสงานมา ทีละขั้นทีละตอน ทีละสิ่งทีละอย่าง และลูกนี้ ก็ได้ค้นพบ ดวงพระกรรมฐานในศูนย์กลางกายในกรรมฐานหลวง กองที่41กองที่จะสามารถ ฝึกจิตของลูกทั้งหลายให้รู้ตื่น และลูกทั้งหลาย ก็ได้ตั้งใจฝึกฝน จนเกิดผล แก่ตน เห็นประโยชน์และคุณค่าในการฝึกฝน กันได้บ้างแล้ว พระยาธรรมเอ่ย ลูกก็ได้ พาคณะเดินทางจาริกแผ่เมตตา แสดงถึงพุทธานุภาพ แห่งดวงแก้วดวงธรรมดวงพระกรรมฐาน ที่ได้ก่อเกิด ฝึกฝนตน แบ่งปันให้ผู้อื่น ได้จาริก แผ่ดวงพระกรรมฐานสู่ภพภูมิต่างๆและแสดงธรรม น้อมธรรมขององค์พระพุทธเจ้าแสดงธรรมนี้ลงสู่โลก ให้ดวงจิตในหลายภพภูมิได้ฟัง รวมถึงลูกนั้น ก็ยังใช้ดวงพระกรรมฐานนี้ในการแผ่เมตตา ไปสู่ทิศทางต่างๆที่มีดวงจิต ผู้ตกทุกข์ได้ยากมีความทุกข์ความเร่าร้อน ลูกนี้ได้พิสูจน์ตน ด้วยการ ฝึกเอาชนะปัญหาและสิ่งทดสอบต่างๆด้วยดวงพระกรรมฐาน ด้วยความนิ่งความสงบที่ลูกได้ตั้งใจ ที่ฝึกฝนทำมาจนบัดนี้ ลูกก็สามารถเดินทางในแต่ละจุด และปรับสภาวะในแต่ละอย่าง ฟันฝ่าผ่านพ้นมาได้ ถึงแม้ว่าจะเจอกับสิ่งกระทบทดสอบต่างๆมากมายเพียงใด ลูกก็ยังคงใช้จิตใช้ใจของลูก ตั้งมั่นและอดทน ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี และฝึกจิตของตนให้นิ่งเฉย ให้รู้ตื่นดำเนินมาจนถึง ซึ่งความสำเร็จในการ ได้ขึ้นเข้าเฝ้า เนื่องในวันออกพรรษาในวันนี้ และน้อมถวายดวงพระกรรมฐาน รวมถึงสิ่งที่ลูกได้สร้างได้ทำทั้งหมด น้อมถวายเป็นพุทธบูชากันในวันนี้ และทุกๆคนที่ได้ร่วมสร้างร่วมทำร่วมประพฤติปฏิบัติร่วมฝึกฝนร่วมเดินทาง ทุกดวงจิตที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จิตทั้งหลายเหล่านั้น ก็ได้น้อมอธิษฐานถวายความดีเช่นเดียวกันในวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นรอบ ของงานที่ยิ่งใหญ่เป็นรอบ ของกิจการงานที่สำคัญยิ่งนัก ที่ลูกทั้งหลายนั้น สามารถที่จะ รวบรวมคุณงามความดีของตนจนครบบริบูรณ์ น้อมถวายในวันออกพรรษา ดีแล้วละพระยาธรรม แม้ลูกจะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหามาเพียงใด จิตของลูกยังคง มุ่งมั่นตั้งใจ รวบรวมพระกรรมฐาน ไว้ในศูนย์กลางกาย ให้ก่อให้เกิดเป็นดวงแก้วดวงธรรมสว่างไสว ชำระขัดเกลาจิตของตนจนสว่าง ดีแล้วล่ะพระยาธรรม และลูกก็จงสดับฟังธรรมนี้นะ ฟังให้เข้าใจแล้วก็น้อมกลับไปประพฤติปฏิบัติตามเผยแผ่ ให้กับบุคคลผู้อื่นได้เรียนรู้ ได้ฝึกฝนตนตามก็แล้วกันนะ ลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่งทั้งหลายที่เกี่ยวข้องโดยกายนั้น จงอย่าให้ความสำคัญกับมัน จนสิ่งเหล่านั้นครอบงำพาให้เราทุกข์ เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เป็นของทุกข์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นสิ่งที่ครอบงำจิตใจของ ทุกคน ให้ตกเป็นทาสของเขา จงฝึกแยกจิตแยกกายออกจากกัน และให้ความสำคัญกับจิตของตน คือการฝึกจิตของตนให้สว่างไสว ฝึกจิตของตนนี้ ให้รู้ตื่นรู้แจ้ง และฝึกฝนตน ให้เข้าใจในการ ดำรงชีวิตเช่นนี้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา คือการส่ง จิตให้นิ่งเฉยสว่างรู้ตื่น ส่วนชีวิตในทางกายา สิ่งทั้งหลายที่เกี่ยวข้องโดยกายา สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่เป็นของสมมุติ ล้วนแล้วแต่เป็นของที่ไม่ใช่ของเรา จงหมั่นพิจารณา ฝึกฝนแยกจิตออกมา ให้จิตเห็นกายว่า แท้ที่จริงนั้น กายทั้งหลาย เป็นเพียง กรรมเป็นเพียงกองทุกข์ เป็นเพียงสิ่งที่มัน ไม่ดีไม่สวย ไม่งาม กองกรรมนี้กองกายนี้ เขามีแต่ความทุกข์ความเร่าร้อน มีแต่ตัวตน มีแต่สิ่งที่ต้องดิ้นรนขวนขวาย มีทุกข์มากมายที่เรานี้ จะต้อง ดูแลและคอยปรับสภาวะในกายให้ดำเนินไปดำเนินไป ฉะนั้นตัวของเรา จะต้องไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ มากเกินกว่าการทรงจิตให้มีพลัง การทรงจิตให้มีพลัง ย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า การทรงจิตให้มีพลังอยู่เหนือกาย อยู่เหนือชีวิตในทางหยาบ ย่อมเป็นสิ่งที่จะช่วยให้จิตของเรานี้ เป็นอิสระ จิตของเราย่อมจะเป็นสุข ย่อมจะไม่ถูกปัญหา ในกายปัญหาในชีวิต ปัญหาในโลกสิ่งต่างๆทั้งหลายครอบงำจิตของเรา ย่อมจะมีพลัง แห่งความสว่างไสว จนจะถึงที่สิ้นสุดแห่งความหลุดพ้น พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นการที่ถ้าหากว่าเรา ให้ความสำคัญกับจิต ดูเฉพาะจิตแห่งตน ฝึกฝนจิตของตนให้รู้ตื่น ให้สว่างไสว และคอยจัดการแก้ไขกับปัญหา สิ่งกระทบมาในส่วนของกายหยาบอย่างรู้ตื่นนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ดี แต่การที่ถ้าหากว่าเรา มัวแต่สนใจ สิ่งที่เป็นของหยาบ กายก็ดี สิ่งต่างๆทั้งหลายที่เกี่ยวข้องด้วยกายก็ดี มัวแต่สนใจกับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ย่อมจะทำให้เรา ถูกสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นครอบงำพาให้เป็นทุกข์ เพราะในกายนี้มีเรื่องราวมากมาย มีทั้งสิ่งที่ ผ่านเข้ามาแล้ว สิ่งที่กำลังดำเนินอยู่ และสิ่งที่จะผ่านเข้ามาอีก เรื่องราวของกายกายนี้มีมากมายแล้ว ถ้าเรามัวแต่ไปสนใจเขา และเราก็จะมัวแต่สนใจสิ่งภายนอกที่เกี่ยวข้องด้วยเขา สนใจในสิ่งสมมุติทั้งหลาย เราก็จะถูกสิ่งเหล่านี้ครอบงำ พาให้เรานี้ต้องเป็นทุกข์ ฉะนั้นให้ลูกทั้งหลาย จงรู้ตื่นว่า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของตน ย่อมแน่นอนว่า ต้องเป็นการฝึกฝนจิตของตน ให้รู้ตื่นความสำคัญแห่งตนที่สุดก็คือจิต ส่วนสภาวะที่ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องด้วยกายหยาบทั้งหลาย สิ่งเหล่านั้น เป็นเพียงสิ่งที่เราควรจะจัดสรร ให้มันเป็นไปตามเหตุของมัน เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม ฉะนั้นต่อจากนี้ไป ให้ลูกทั้งหลาย จงเพียรพยายาม ฝึกจิตให้มาก ละสิ่งสมมุติทั้งหลายเกี่ยวข้องด้วยกายทั้งหลายสิ่งภายนอกทั้งหลาย ละสิ่งเหล่านั้นให้มาก ให้ความสำคัญกับจิตอันรู้ตื่น อย่าให้ความสำคัญกับชีวิต ร่างกายและจิตใจนี้ให้มันมาก เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ หากเราให้ความสำคัญกับเขามากเมื่อไหร่ เขาก็จะมีอำนาจในการควบคุมจิตใจของเรา ให้ตกเป็นทาสของเขาทันที และเราก็จะมัวแต่ทุกข์ไป ทุกข์ไป เอาละพระยาธรรม วันนี้ ลูกทั้งหลาย ผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เดินทางมาจนถึงสถานที่แห่งนี้ ลูกทุกๆคนนั้น จงมุ่งมั่นตั้งใจ ฝึกฝนจิตของตนต่อไปเถอะ สิ่งใดที่ไม่ดี จะได้มาลายหายไปจากจิตของตน สิ่งใดที่ดีแล้ว จะได้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป ในวันนี้ เป็นวันออกพรรษา ลูกและหลวงพ่อพระอาจารย์ ได้เดินทางมาพร้อมกับ ศิษย์อีกหลายคน ซึ่งก็ถือว่าได้รอบได้เวลา ในการมาน้อมถวายดวงพระกรรมฐาน และมาทำหน้าที่ อธิษฐานบารมี ทางทิศใต้ ของประเทศไทย เพื่อจะน้อมพลังพุทธบารมี น้อมพลัง แห่งดวงพระกรรมฐานลงสู่โลก วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดี เป็นวันดี ของพระพุทธศาสนา ถือเป็นวันที่ ชาวพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ได้สร้างบุญสร้าง บารมีกุศลความดีสมบูรณ์ ในช่วงเข้าพรรษา และได้ออก พรรษาเพื่อจาริกไปยังสถานที่ต่างๆช่วยกันเผยแผ่ธรรม บำเพ็ญเพียรปฏิบัติ และเป็นวันที่ ทุกคนนั้น ต้อนรับ การออกจากกรรมฐานการออกจาก พรรษาออกจากการภาวนาในสถานที่ที่นักบวชทั้งหลาย ได้จำพรรษาอยู่ เพื่อที่จะ น้อมถวายสิ่งของเข้าของปัจจัยสี่ต่างๆเพื่อรับการ ออกพรรษาของนักบวชทั้งหลาย และก็ถือว่าเป็นวันที่ มีอานิสงส์บุญที่ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นลูกก็จง ดำเนินตามหน้าที่ของตนต่อไป งานที่ได้รับมอบหมายให้มาทำ ก็สำเร็จรุ่ร่วงดี ดวงพระกรรมฐานก็ได้น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เป็นที่เรียบร้อยแล้วในที่นี้ ณองค์พระใหญ่ พุทธมิ่งมงคล ซึ่งเป็นองค์พระใหญ่ที่ตั้งตระหง่าน อยู่ทางทิศใต้ของประเทศไทย ลูกทั้งหลาย ได้ปรับจิตปรับใจของตนจนพร้อมแล้ว ก็จงพากันอัญเชิญ ดวงแก้วดวงธรรมดวงพระกรรมฐานลงสู่โลกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ก่อเกิดพลังอันยิ่งใหญ่กว่าเดิม ให้ความอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองก่อเกิดขึ้น ลูกทั้งหลาย จงตั้งจิตตั้งใจ ประกอบกิจหน้าที่ของตนต่อไปเถิด
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา ประทานพุทธโอวาทในวันนี้ให้ลูกทั้งหลายได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจ ในพุทธวิธีต่างๆที่ทำ และพอจะเข้าใจในพุทธโอวาท ที่พระพุทธองค์ทรงสอนในวันนี้ เช่นนี้ว่า ควรที่จะให้ความสำคัญกับจิตอันรู้ตื่น ไม่ควรจะให้ความสำคัญกับชีวิตและการดำรงอยู่ มากจนเกินไป เพราะสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ ครอบงำทำให้จิตใจของเรามัวหมอง จมอยู่ในทะเลทุกข์นี้ ลูกควรจะฝึกพระกรรมฐานให้มาก และลูกทั้งหลาย ก็ได้อัญเชิญพลังพุทธบารมีของพระพุทธองค์ลงสู่โลก ให้กับดวงจิตทั้งหลาย ได้รู้ได้ตื่นได้เบิกบาน ลูกจะพยายามตั้งใจฝึกฝนตน ให้ครบรอบ อีก1 ปี ขอให้ความสุขความเจริญในจิตใจของลูกทั้งหลาย จงมีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรม ดีแล้วล่ะลูก วันนี้ก็มี เทวดาทั้งหลายนาคทั้งหลาย ต่างก็มาเฝ้ารับเสด็จ และทุกดวงจิตเหล่านั้น เขาก็ได้ฟังธรรมพร้อมกันแล้ว ขอให้ลูกทั้งหลายจงรู้ตื่น ดวงพระกรรมฐานในการฝึกจิตของตนให้เป็นพุทธะ เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดไม่ว่าลูกทั้งหลายอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ขอให้ลูกทั้งหลาย จงฝึกจิตของตนให้สว่างไสวรู้ตื่นเถิด สิ่งสมมุติทั้งหลายก็จะคลี่คลายไป ปัญหาทั้งหลายที่คลุมจิตของลูกก็จะมาลายสิ้นไป แล้วลูกทั้งหลายก็จะถึงซึ่ง ความหลุดพ้นได้ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ลูกทั้งหลายได้หาเจอแล้ว จงดำเนินต่อไปให้มันปรากฏผล ชัดเจนยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกดวงจิต สิ่งที่ดีและชัยชนะ ย่อมจะก่อเกิดแก่ลูกทั้งหลายเป็นแน่แท้ ลูกย่อมจะเป็นดวงจิต ผู้หลุดพ้นละพระยาธรรมเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณที่ทรงเมตตา พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ